เรามีพระธรรมวินัยมีศีลมีพระวินัยเนี่ยเป็นกรอบในเครื่องดำเนิน นะ หากนอกเหนือพระธรรมวินัยนี่เรียกว่าความเห็น คนที่ไม่มีความเห็นท่านจะไม่มีข้ออ้างในพระธรรมวินัยเลย นะ เวลาพูดถึงพระธรรมวินัยกันนี่นะ ถ้าพูดถึงปล่อยวาง บางคนเข้าใจว่าอุ้ยทำอย่างนี้ได้นะปล่อยวางแล้วผมปล่อยวางแล้ว นะผมไม่ได้ถือแล้วพระธรรมวินัยนี่ นะแต่นั่นมันคือการทำตามอำเภอใจ นะ ระวังให้ดีนะตัวนี้ เรากำลังทำตามอำเภอใจ พอหมู่คณะติเตือน นะก็บอกว่าผมปล่อยวางแล้ว นะผมขอถามกลับไปว่า ถ้าเราปล่อยวางได้จริง นะ ถ้าเราปล่อยวางได้จริง เราก็ต้องอยู่กับความลำบากได้เช่นกัน หากพระธรรมวินัยนั้นเป็นไปเพื่อความลำบากเราก็อยู่กับความลำบากได้ถ้าจะไม่มีความเห็นว่าเพราะอะไรเหตุใดเลย อยู่ได้ นี่จึงเรียกว่าปล่อยวางถ้าจะปล่อยวางได้แม้แต่ความลำบาก เห็นไหม นี่จึงเรียกว่าปล่อยวางไม่ได้เอาสบายว่านะ ไม่ได้ว่าอุ้ยเราปล่อยวางแล้ว นะ ปล่อยวางกับปล่อยปละละเลย คนละเรื่องกัน นะ เราดำเนินอยู่บนพระธรรมและวินัยวินัยนี้เป็นเครื่องอยู่ของพระ เพื่อให้อยู่ด้วยความไม่ขัดแย้งกัน พระธรรมนี่ นะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ นะพระธรรมเกิดก่อนพระวินัยเกิดทีหลัง นะถ้าจะพูดถึงสมัยพุทธกาลนะพระวินัยยังไม่เกิดพระธรรมเกิดแล้ว พระธรรมนั้นคือสัจจะความจริง นะพระวินัยนั้นเกิดขึ้นมาคือข้อปฏิบัติ ในสมมุติเท่านั้น นะ ยกตัวอย่างเช่นว่า สมัยก่อนนี่พระเราเนี่ย นะเรื่องฉันเรื่องการขบการฉันนี่ยังไม่มีเวลานะ ยังไม่มีเวลา เรื่องการขบการฉันเนี่ย นะหิวก็ฉัน นะ ทีนี้พระพุทธองค์มาบัญญัติขึ้นภายหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเรานี่ไปทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน นะ เรื่องประคงประเคนอย่างเงี้ย นะรับประเคนเงี้ยสมัยก่อนไม่มีรับประเคนนะนู่นพระไปหากินเครื่องบวงสรวง นะเครื่องเซ่นไหว้ที่เขาไปวางไว้กับงานศพงานอะไรเนี่ยหิวก็ไปเห็นก็เก็บกิน นะ เรื่องประคงประเคน นะชาวบ้านก็บอกว่านี่มาแย่งผีกินมาแย่ง นะ ญาติพี่น้องเขากิน ก็ไปชาวบ้านก็ไปฟ้องพระพุทธองค์ นะไปเล่าถึงเหตุการณ์นี้พระพุทธองค์จึงบัญญัติถึงว่า ภิกษุใดจะหยิบของอะไรที่เข้าขบเข้าฉันเนี่ยต้องได้รับการประเคนก่อน เนี่ยคือได้รับการยินดีในการให้ก่อน ไม่สามารถหยิบขึ้นมาฉันเองได้ นี่เป็นข้อห้ามเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันเดือดร้อนเท่านั้นเอง นี่มันเกิดขึ้นมาทีหลังภายหลังเพื่อความงามของพระ เพื่อพระเรานี่จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน เห็นไหมสมัยก่อนจำพรรษาก็ไม่มีเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีศาสนาพุทธจะมีจำพรรษามาเลยนะไม่มี นะ พระเราเนี่ยไม่มีการจำพรรษา นะจำพรรษานี่เกิดขึ้นมาภายหลัง เพราะว่าอะไรเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยพระนี่เดินไปนั่นจุจาริกธุดงค์ไปตรงนั้นตรงนี้เดินไป อยากไปไหนก็ไป ไปเหยียบต้นกล้าเขาพังมั่งไปเหยียบ เนี่ยคูนาเขาพังมั่ง ไปทีละเยอะก็เหยียบพังหมดดิ นะลองยกกองทัพไปสัก 400-500 คนนี่แล้วเดินตามตูดกันไปน่ะดินมันหลวมๆมันไม่พังหมดแล้วคูนานะ <laughs> ชาวบ้านก็เดือดร้อน นะไปเหยียบต้นกล้าเขามั่ง นะ ท่านก็ห้าม นะว่าอ้าวฤดูฝนนี่ก็ถือให้พระนี่ได้หยุดพัก ภาวนาจำพรรษาเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งซะ นี่ก็เกิดขึ้นมาภายหลัง เพื่อความเป็นอยู่ของพระที่ไม่เบียดเบียนชาวบ้าน พระพุทธองค์บัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมาเนี่ยพระวินัยขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไม่เบียดเบียนชาวบ้าน นี่คือหัวใจหลัก เนี่ยเป็นการเป็นอยู่ในวงหมู่คณะนี่ด้วยความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เอา สิ่งที่พระพุทธองค์บัญญัติมาทิ่มแทงกัน ท่านยึดหลักการนี้ให้ถูกนะครับ อย่าเอาพระวินัยมาทิ่มแทงกันนะ อย่าเอาพระวินัยมากล่าวโทษกล่าวผิด เพื่อให้มันเกิด ศัตรู ขึ้นมา สังเกตดูสิว่าพระเราเมื่อถกเถียงกันเรื่องพระวินัยปุ๊บทะเลาะกันตลอด นะ เนี่ย ผมว่าหากสิ่งที่มันถูกต้องมันสร้างศัตรู นะ สู้ผมเงียบดีกว่า สู้อยู่เงียบๆนะ อยู่เฉยๆเงียบๆเนี่ย นะผิดก็ช่างถูกก็ช่างแต่ผมไม่มีศัตรูเนี่ยยังดีกว่าเลย จริงไหม นะ สิ่งนั้นจงปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเถอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ท่านคอยบอกคอยสอนเนาะ นะ เนี่ย ใครจะเป็นยังไงช่างมัน นะเอาเราคนเดียวเลย นะ ฝึกเราคนเดียวเลย นะ หนทางนี้ เราต้องเดินคนเดียวนะ